โอ้ซอยนี้ทุกคน ดู ข้างบน โอ้ตรงนี้เหมือนจะมีมุมอะไรให้เราเข้าไปเก็บอะไรนะทุกคน เดี๋ยวดูตรงนี้หน่อยหนึ่งเนาะ ดูหางนกยูง โตมากเลยทุกคน โอ้โหตรงนี้ เพื่อนเห็นไหมมัน โอ้โหไม่มีให้ทางเข้าไปแล้ว ตรงนี้มีต้นกระถินนะพี่น้องจ๋า โอ้โหมุมนี้ ทุกคน สนาม โอ้โห หางนกยูงโตมาก นี่คลับเฮาส์ของเราอยู่ด้านนี้เห็นไหม โอ้โหทุกคน นี่หมู่บ้านเราจะอยู่ใกล้ๆสนาม เนี่ยเครื่องบินเล็กนะจะมีเนี่ย เครื่องร่อนมาบินนะคะทุกคน โอเคกินกัน อร่อยไปไปเดินเดิน เดินเดิน สะอาดสะอาด สะอาดสะอ้านมาก สะอาดสะอ้านมากโอ้ยต้นนี้โตแล้วทุกคน เห็นไหม สวยงาม เงียบสงบเหมือนเดิม ทุกคนเอ้ยเห็นไหม ตรงนี้มีแต่ใบไม่มีดอกนะคะเห็นไหม ห้ามนำเลี้ยงสัตว์มาขับถ่ายนะปรับสอง คลับเฮาส์ ต้นนี้โตมากเลย ทุกคน นะ มีเสียงเด็กๆเล่นน้ำเลยนะ สวัสดีจ้า <laughs> โอ้ยยังไม่ได้เอาขนมมาให้พี่ทองเลย โอ้พี่ทองเอ้ยเดี๋ยวถ่ายวิดีโอหน่อยนึงก่อนเด้อ โอ้ เป็นยังไงเด้อพี่ทองสบายดี